สวัสดีครับพี่ภาวิน อุ้ยพี่ภาวินมีแควหน้าด้วยหม่าม่าเห็นแควหน้า โอ้โหวันนี้เล่นเก่ง วันนี้เล่นเก่ง เพิ่งออกมาแป๊บเดียวเละแล้ว วันนี้ตื่นมาแค่บอกว่าจะพาไปข้างนอกไปเล่นทรัคตู้โหวีดเลย จะออกนอกบ้านเลยจะไปเล่นทรัคตู้แบบว่าไม่ยอมกินอะไรเลย คุยไม่รู้เรื่องด้วย เวลาชอบกรี๊ดแบบร้องไห้ กรี๊ดไปร้องไห้ไปพูดไปฟังไม่รู้เรื่อง กว่าจะจับใจความได้ จะไปเล่นทรัคตู้ จะไปเล่นทรัคตู้ ข้างนอกข้างนอกทรัคตู้ทรัคตู้ กว่าจะตื่นนะภาวินน่ะ ออกมาก็สี่โมงครึ่งละ ตอนเย็นแล้วอ่ะ ยังดีนะแดดยังแรงอยู่ นอนกว่าจะนอนก็บ่ายโมงบ่ายสอง ตื่นบ่ายสามครึ่ง ก็ได้ออกจากบ้านสี่โมงครึ่ง หมดเวลาเพราะว่ารอพี่ภาวินนี่แหละ พี่ภาวินนอนกลางวัน แล้วกว่าคุณเธอจะหลับ เดี๋ยวนี้นอนตื่นสายด้วยเมื่อเช้าตื่นตั้งเก้าโมง อ้าวสาวเอด้ามาด้วยเหรอคะ แน่นเลยค่ะ เอด้าใส่มันแน่นเลยค่ะ คุมหลายชั้น ห่อมาเลยค่ะ สุดรับบรรยากาศ หน้าใสยังลูก หน้าใสแล้ว <coughs> โอ้ย ยังเป็นหวัดกันไม่หายเลยค่ะ จากพี่ภาวินนั่นแหละ ใช่ไหมคะพี่ภาวิน พี่ภาวินขี้มูกก็ยังไหลอยู่ใช่ไหมคะ พี่ภาวินเล่นอะไรลูก อธิบายหน่อยสิ พี่ภาวินมีรถอะไรบ้าง เออมีรถอะไรบ้างไหนพี่ภาวินบอกมาม่าหน่อย อันนั้นอะไรอ่ะ ลาสบีนใช่ไหม มีทรัคตู้ด้วยใช่ไหม ทรัคตู้สีอะไรครับ อืม ตัวนี้ก็ หลุด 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 ต้องเข็นตลอดใช่ไหมเนี่ย พี่เอกมา พาลูกเข็นหน่อยเร็ว มันไม่ค่อยอยู่ ต้องเข็นใช่ไหมลูก ต้องเดินเล่นใช่ไหม เดินเล่นหรือเปล่า ต้องเดินเล่นใช่ไหม ทำยังไง ต้องทำยังไง ต้องทำยังไงหนูถึงจะพอใจคะ ร้อนไหมลูก ตรงนี้ อุ้ย โทรศัพท์หก ร้อนไหมคะ เป็นไงลูก เห็นหน้าต่าง หลบแดดนิดนึง เราเป็นเด็กทารกเราโดนแดดไม่ได้นะคะ อ่ามาดูพี่ภาวินก่อนค่ะ ต่อค่ะ ต่อ อย่างงี้ โอ้ยเสียงรถไฟเสียงดังมากเลย ได้ยินรถไฟทีก็ตื่นเต้นที ถึงแม้แดดจะแรงแต่ต้องแต่งตัวแน่นไว้ก่อน เพื่อความอุ่นใจ เสียงน้องอาฮิกอาฮิกอีกแล้ว <coughs> น้องเป็นไรคะ น้อง โอ้ น้องอ้วกเหรอลูก น้องบ้วนเหรอลูก น้องบ้วน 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 ไม่เป็นไรค่ะ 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 เวลาหนูหนูก็งับ งับให้มันแน่นแน่นนานๆสิคะลูกขา หนูไม่ต้องบ้วนออกมาค่ะ บ้วนออกมามันก็หายสิคะลูก อึ๊บ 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 มา มาอยู่ตรงนี้มา มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ อ่า อยู่ตรงนี้นะ ร้อนปะ ตรงนี้ร้อนปะ ตรงนี้ร้อนปะ แดดอยู่ทางไหนนะ แดดอยู่ทางไหนนะ ร้อนปะ ตรงนี้ร้อนปะ จ๊ะเอ๋ คนสวย หลายชั้นน่าดูเลย มีชั้นรอง มีชั้นหนึ่ง เออ ชั้นรองเดี๋ยวก่อน หนึ่ง สอง ไส้ในสาม ผ้าห่มสี่ อ่า สี่ชั้น <coughs> อุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร
เจียงจ้อ
เสียงโทกเหรอ เสียงรถไฟเหรอลูก โอเค ภาวินตื่นมาไม่กินอะไรเลยอ่ะ ไม่ยอมกิน เดี๋ยวกลับบ้านไปกินทีเดียว ให้หิวหิวเลย ให้หิวหิวได้กินเยอะๆ <coughs> ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ไม่กินเหรอ
เยอะแยะ
ได้ยัง ใส่ทรายเยอะแยะเลยเหรอ
อ่ะ
ภาวินใช้สปอร์เด้สิลูก เอาสปอร์เด้สีแดงมาตัก นั่นน่ะ ภาวิน หยิบสปอร์เด้มาตัก ลูกเอาอย่างนั้นมันมันไอ มันตักขึ้นเหรอ <coughs> ออกมาเป็นไงคะ ดีใจออกมาเล่นข้างนอก
น้อง
อ่ะน้องน้องรอพี่วินน่ะ น้องรอพี่วินเล่นเสร็จอ่ะ
เล่นที่บอก
อ่า jättebra jättebra น้องรอพี่วินนะลูก โอเค bye bye ค่ะ ให้พี่วินเล่นต่อไป สักพักหนึ่งค่อยเข้าไปกินข้าว โอเค bye bye สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียังไงสวัสดี ไม่สวัสดีเลย ตอนนี้กำลังอยู่ในโลกของทรัคตู้อยู่ bye bye